สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันอังคาร อากาศก็ไม่สดใสเท่าที่ควรนะคะ ก็จะครึ้มๆนิดหน่อย ก็รถราก็วิ่งกันไปมานะคะ ก็ อย่างอย่างที่ว่านะ ถนนมันมีสี่เลนนะก็จะมีแถบนู้นที่วิ่งไปบ้านนาและแถบนี้ที่วิ่งไปแก่งคอยนะคะ หน้าบ้านบริเวณหน้าบ้านก็ถ่ายบรรยากาศหน้าบ้านให้ดูนะคะ ก็ป้าดาก็มานั่งรอใส่บาตรตอนเช้านะคะ คือ ใส่บาตรวัดป่านฤชาพระพระที่เดินผ่านมา ตรงนี้นะคะ ก็ นี่เป็นถนน ถนนเข้าไปในซอยนี้ก็จะมี อ่าสำนักสวนสาธิธรรมแล้วก็สำนักของ ยายแย้มนะคะก็ ก็ในบ้านในนี้ก็จะมีบ้านคนค่ะ แล้วก็ฝ้าเขาจะมีบ้านเยอะ กว่าเดิมเมื่อก่อนนี้ เดี๋ยวป้าดาเดินคล่องแล้วจะพาไปรีวิวให้ดูนะคะ ร้านปะยางตรงข้ามนะคะ ใคร รถมีปัญหายางมีปัญหาแวะได้ตลอดนะคะ รถก็วิ่งกันไปมานะคะ ก็ออกไปทำมาหากินค่ะ หน้าบ้าน ก็ ตั้งแต่ทำถนนนี้ก็เหมือนคือบ้านเราก็ใกล้ถนน เข้าไปมากแล้วนะคะ เพราะว่าถนนขยายออกมาก็จะใกล้กว่าเดิมแล้วนะคะ เช้าวันนี้ก็ดูเหมือนรถจะค่อนข้างเยอะนะคะ อันนี้รถน้ำปลา รถน้ำปลาวิ่งขายน้ำปลารถน้ำปลานี่เขาก็มาตอนเช้านะคะ วิ่งขายตอนเช้า ขายไปวิ่งขายไปเรื่อยๆ ส่วนมากรถน้ำปลานี่เขาจะมาจากอยุธยานะคะ บรรยากาศหน้าบ้านตอนเช้าก็ยัง เตรียมตัวออกไปทำงาน เพราะแถวบ้านเราก็เป็นแผงไม้ขายไม้ล้อมก็ คนก็เตรียมตัวออกไปทำงาน คนงาน บนถนนรถบรรทุกก็วิ่งกันนะคะ เพราะมันมันจะเป็น ที่ไปโรงปูนค่ะ โรงปูนก็จะวิ่งผ่านตรงนี้ออกไปแก่งคอย ออกไปสายภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้ ไปอีสานได้นะคะ ก็เยอะแยะไปหมด รถการเดินทางมันค่อนข้างสะดวก รถก็จะมีมากหน่อยนะคะ ค่ะ แล้วจะมาให้รีวิวให้ชมใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ